แอบพากย์มังงะ เต็มใจนำเสนอ ต่อกันตอนที่เก้านะครับ เฮ้อ มีแต่พวกไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย แต่หน้าโง่ให้เขาใช้แบบพวกแกน่ะเหรอ ที่จะมาขวางฉันได้ เฮ้ยแกดูครูใครวะ นั่นสิ ถ้าวันนี้แกไม่ยอมขอโทษอย่าหวังว่าแกจะออกไปได้ อืมอย่างที่คิด คิดที่จะหนีเหรอ เพื่อนๆทุกคน จางจี้หลินมันเอาแล้ว รีบขวางมันไว้แล้วเข้า ยา ติ ติ ปูม ฮ่า หืม ติติ ฟุ่ม ติติ เจเฮือ ทุกคนไม่ต้องกลัวฉันแจ้งตำรวจไว้แล้วถ้าทุกคนเข้าไปพร้อมกันฉันไม่เชื่อว่า จะทำอะไรไม่ได้ ยายตืม ฮึฉันเอง ฟิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตูม เฮ้จางจีหลิง ฟุบฟุบฟุบ เอ๊ะ ตูม เออ ฟิวฟิว นายไม่เป็นไรใช่ไหม สบายมาก อีโถ่ย นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจทุกคนอย่าขยับ ฮือๆคุณตำรวจในที่สุดพวกคุณก็มาไอ้จางจือหลินมันไม่สนกฎหมายบ้านเมืองมันทำร้ายเพื่อนๆของผมซะเละเลย คุณตำรวจต้องให้ความเป็นธรรมกับพวกเรานะ หืม ใครคือจางจีหลิง คนนั้นครับ คุณจางจือหลิงรบกวนไปโรงพักกับพวกเราด้วย หวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือนะครับ เฮ้ย เรื่องอะไรต้องมาจับจางจือหลิง คนที่โดนรุมทำร้ายคือพวกเรานะ พวกเราสิต้องเป็นผู้เสียหาย ถ้าพวกคุณบริสุทธิ์ พวกเราก็ไม่จับเข้าคุกอยู่แล้ว กรุณาให้ความร่วมมือด้วยครับ เฮ้ย จือหลิงอย่าวู่วาม ฉันติดต่อเท่าแก่หลิวแล้ว เขาช่วยพวกเราได้แน่ อีกสักพักก็คงมาถึง แค่ถ่วงเวลาอะไรก็พอ อืม ในเมื่อต้องการถ่วงเวลา ถ้างั้น จริงสิ ที่ร้านอาหารคราวที่แล้ว รูปที่แกถ่ายเอาไว้ยังอยู่ใช่ไหม แน่นอนสิ ฉันไม่ลบมันหรอก ถึงเวลาใช้งานแล้วสินะ ปิ๊งปิ๊ง ทุกคนอยู่ในความสงบก่อน ฉันมีหลักฐานยืนยันว่าฉันบริสุทธิ์ เย้ ต่อกันตอนที่สิบกันนะครับ เฮ้ ฮึม ผมชื่อคุโดจางจือหลิง หลักฐานทั้งหมดอยู่ในโทรศัพท์เครื่องนี้แล้ว โว้ว สองวันก่อนผมได้กินข้าวที่ร้านอาหาร กับเฉิงหวงและชูชี ได้เจอกับเจี้ยงจิงเชิง มากับผู้หญิงที่ไหนไม่รู้โดยบังเอิญ เป็นเพราะอาหารนั้นดังมาก เลยไม่มีที่นั่งว่างพอเขาเจอผมก็เลยพยายามทำทุกวิถีทางให้ผมยอมสละโต๊ะ ผมก็เลยสั่งสอนไปยกหนึ่ง เขาขายหน้ามากแล้วก็กลัวว่าเรื่องนี้จะถูกเปิดเผย วันนี้ก็เลยมาใส่ร้ายผม คงกะจะเล่นผมให้ตาย ใครไม่เชื่อเรื่องที่ผมเล่า จะลองโทรไปถามที่ร้านอาหารดูก็ได้ ผมเชื่อว่าที่ร้านอาหารกล้องวงจรปิดคงบันทึกภาพไว้หมดแล้ว เจียงเฉิง นายสัญญากับฉันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะไม่ไปหาผู้หญิงคนอื่นอีก อะไรกัน เรื่องจริงเหรอเนี่ย อืม เรื่องนี้มีเบื้องหลังกว่าที่คิดแฮะ ว่าแล้วเชียวชิกุนเชียงไม่มีใครเป็นคนดีสักคนหรอก บอกตามตรงนี่ฉันรู้ตั้งนานแล้วว่าเขามีผู้หญิงอื่น อี พวกผู้ชายรวยๆก็นิสัยแบบนี้กันทุกคนแน่ มะมะมันหมิ่นประมาทผมครับคุณตำรวจจับตัวเขาไว้เลย เหลวไหล ท่านอธิการท่านอธิการลี ท่านมาได้ไงครับ ทำไม ฉันจะไปไหนทำอะไรที่ไหนก็ต้องรายงานแกก่อนหรือไง เอ๊ะ เอ่อท่านอธิการครับ ผมเจียงจิ้งเชิงครับ ท่านมาได้ทันเวลาพอดีเลยรีบจับจางจิหลินไปลงโทษเลยครับ จับกุมตัวเขาซะ ครับ ติ๊กกึก เอ๊ะ ท่านอธิการจับผมทำไมคุณจับคนตัวผิดแล้ว ผมคือลูกชายคนเดียวของจางเจียงซือกรุ๊ป ขอโทษนะครับ เอาใหม่หมดเลย ท่านอธิการจับผมทำไมคุณจับตัวผิดคนแล้ว ผมคือลูกชายคนเดียวของเจียงซือกรุ๊ป เราเคยเจอกันมาก่อนนะครับ เคยพูดจาท้าทายกัน ผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายสักหน่อยเพื่อคุณจะจับตัวผมข้อหาอะไรกัน พวกเราเพิ่งได้รับหลักฐานชิ้นใหญ่ที่น่าเชื่อถือ เจียงซือกรุ๊ปมีการคอร์รัปชันทำการค้าผิดกฎหมายแถมยังเลี่ยงภาษี ตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนการสอบสวน ทรัพย์สินพาตัวไป ครับ ปล่อยฉันนะปล่อยฉัน ฉันต้องการพบทนาย ลำบากหน่อยครับท่านอธิการ พูดอะไรแบบนั้นครับถ้าไม่ใช่เพราะเท่าแก่หลิวมอบหลักฐานชิ้นสำคัญให้พวกเราก็คงทำการใหญ่ครั้งนี้ไม่สำเร็จ เฮ้ย นั่นมันทักเก่าอยู่ไม่ใช่เหรอ อืมเจียงซีกรุ๊ปถูกตรวจสอบสุดยอดไปเลย ใครๆก็รู้ว่าเจียงซีกรุ๊ปนั้นอยู่ในด้านมืด พ่อหนุ่ม คนที่ทำผิดยังไงก็ต้องได้รับโทษอย่างสาสม แล้วงานประมูลคืนนี้ล่ะว่ายังไง ไม่ต้องห่วงครับผมไปแน่ จางจือหลิงกับท่านแกหลิว เราจบสิ้นแล้วเอ้ย เฮ้ย คิดไม่ถึงเลยว่าจางจือหลิงจะเป็นเพื่อนกับเท่าแก่หลิว อืม หวังว่าเขาจะใจกว้างพอไม่เอาเรื่องพวกเรานะ นี่ฉัน เลือกผิดคนงั้นเหรอ สถานที่จัดงานประมูล ฮี มีแต่คนดังๆทั้งนั้นเลย งานประมูลยิ่งใหญ่แบบนี้เองเหรอเนี่ย <laughs> คนรวยเยอะแบบนี้ จู้เยียนตันต้องขายได้ราคาดีแน่ ว้าวงานจะเริ่มขึ้นแล้ว ได้ยินว่าพระเอกของงานนี้ จะเป็นสมบัติล้ำค่าที่หายากสุดๆ อืม แขกผู้มีเกียรติทุกท่านบัดนี้การประมูลได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ จบตอนที่สิบแล้วนะครับอ่านผิดติดขัดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ กระดิ่ง ด้วยนะครับ